นุ้ย ฉันยังไม่อยากกลับเลยอะ อยากจะอยู่ทั้งวันถึงเย็นเลย
ได้ไงล่ะคะ คุณปูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ อย่างงอแงสิคะ อีกอย่างคุณปูก็ต้องไปทำงาน เกเรไม่ได้นะคะ
งั้น ฉันขอกำลังใจได้ไหมอะ
ค่ะ
ใจตรงเนี้ย
ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เว้ยแห้ว
ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้
อืม
ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้
ใช่ไง
เออทุกอย่างเริ่มใหม่ได้
เฮ้ยไอ้แห้วเฮ้ย แห้ว เฮ้ยเขาปล่อยเว้ย
คุณพระ นุ้ยฝากกันไปทานในครัวนะคะพี่ชั้น
นี่มากวนเขามื้อกลางวันแล้วยังเอากลับไปกินที่บ้านอีก น่าอายไหมเนี่ยในชั้น
คุณมิ้งเขาซื้อมาเยอะค่ะ ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีใคร คุณป้าแกก็เลยไม่รู้ว่าจะห่วงไว้ทำไม แบ่งๆกันทานตอนสดๆนี่แหละค่ะ ฝากด้วยนะคะพี่ชั้น
ครับคุณนุ้ย
ค่ะ
นุ้ย ฉันยังไม่อยากกลับเลยอะ อยากจะอยู่ทั้งวันถึงเย็นเลย
ได้ไงล่ะคะ เกรงใจคุณป้าค่ะ
เอ้าก็แต่คุณป้าเขาบอกว่าไม่ต้องเกรงใจ
คุณปูคะ คุณปูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ อย่างงอแงสิคะ อีกอย่างคุณปูก็ต้องไปทำงาน เกเรไม่ได้นะคะ
งั้น ฉันขอกำลังใจได้ไหมอะ
ค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ
โอ้ ไม่ใช่กำลังใจแบบนั้นสิ ใจตรงเนี้ย
อุ๊ย คุณปู
ผมขออนุญาตไปรอที่รถนะครับ
คุณปู
หืม
คนเพิ่งจีบกันเขาไม่ทำแบบนี้หรอกนะคะ
อ้าว ฉันเพิ่งจีบกันเหรอเนี่ย ไม่รู้เลย
ยังไม่ทันจะจีบติด อย่ามาทำตัวรุ่มร่ามแบบนี้สิคะ
อันนี้เรายังจีบกันไม่ติดเหรอเนี่ย ว้า ขอโทษนะ
เจ้าเล่ห์นะ
แห้วเล่แล้ว รักปะล่ะ หืม ไม่ตอบเลย